ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เช้าวันศุกร์ที่ 10 มิถุนายน 2565 นะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม ต้นทุเรียนที่ผมล้อมมา ลงแปลงเลยครับ เป็นต้นสุดท้ายครับของโซนข้างล่างนี้ ซึ่งมีจำนวน 2 ไร่ครับ โซนข้างล่างนี้ผมได้ลงทุเรียนทั้งหมดพื้นบ้านทั้งหมด51 ต้นครับ 51 ต้น ต้นนี้เป็นต้นสุดท้ายเนาะที่ผมล้อม มาลงหลุม ผมมาเข้าสวนตั้งแต่ 7:30ครับ 7 โมงกว่าจะได้ล้อมก็ 7:30ตอนนี้ก็ 8:30นะครับ ก็ประมาณ 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงผมล้อมได้ 3 ต้นครับ มีต้นนี้ที่ผมล้อมมาลงเมื่อเช้านี้กับต้นนี้ 3 ต้น 1 ชั่วโมงผมล้อมได้ 3 ต้นครับ ก็ถือว่าทำเวลาได้ดีมาก สาเหตุของการทำเวลาดีคือ มันต้นเล็กครับ ซึ่งถุง ที่ผมใช้ในการล้อมมาก็ น่าจะถุงเบอร์ 8นะ8 นิ้ว ซึ่งต้นพันธุ์ทุเรียนพื้นบ้านต้นไม่ค่อยใหญ่ครับของฤดูกาลที่แล้ว ประมาณเดือนกรกฎาคมสิงหาครับที่ผมเอามา ลงในแปลงเพาะ ก็ประมาณสัก 9 เดือน 10 เดือนเนาะมันก็ได้ประมาณนี้ ซึ่ง ตรงนี้มันเป็น โซนที่อยู่ ข้างล่างเนาะเพราะข้างบนจะเป็นเนินแล้วก็ข้างล่างนี้จะเป็นโซนที่ติดกับตรงนี้จะเป็น เงาะครับเงาะโรงเรียน ก็เสร็จไปประมาณ 60% ครับเพราะว่าจะเป็นโซนข้างบนโซนข้างบนมีทั้งหมด22ต้น เป็นฝั่งถนนฝั่งนู้นครับข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งผมลงไปแล้ว2ต้นก็เหลือประมาณ20ต้น20ต้น ถ้า มันไม่ติดช่วงฝน มันก็น่าจะเสร็จไปนานแล้วครับ ผมเอามาลงวันแรกเลยคือวันที่22พฤษภาคมครับ22พฤษภาวันนี้ก็วันที่10มิถุนายนเนาะก็18วัน ได้ไหมครับ18วัน ก็พาเพื่อนๆมาชมครับ ซึ่ง ทุเรียนชุดแรกที่ผมลงเสร็จ แมลงมันลงเลยครับแมลงปีกแข็งมันลงกินเลยผมพ่นยาไป2รอบแล้วครับ รอบนึงก็ห่างประมาณ5วัน7วันครับ มันก็จะได้ใบชุดใหม่เลยครับใบชุดใหม่มาก็ต้องรักษาให้ดีครับ ตรงนี้น่าจะเป็นชุดที่2ที่ผมมาลงนะฮะ ชุดแรกมันเป็นชุด 15 ต้นติดถนน แต่ชุด2นี้ ใบก็เริ่มกลางครับ ใบสวยแล้ว พอมันได้ลงดินปรับสภาพดินที่ใหม่ รากมันก็เดินเลยครับ ผมก็ทำการอ่อยปุ๋ยอินทรีย์ลงไป ก็ เกือบ20 วัน ผมก็อ่อยปุ๋ย เดินปุ๋ยเลยครับ เนี่ยครับ แมลงที่มันลงกัดกินใบ โอ้ยเจอศัตรูตัวร้ายเลยครับ มาเป็นคู่ๆเลยครับ4ตัวเลย ตอนนี้พาเพื่อนๆมาชม ในแปลงเพาะที่ผมล้อมไปเนาะ ต้นนี้อาจจะต้นเล็กไปสักหน่อยครับ ผมไม่เอาแล้วครับ ไม่เอาลงแล้ว เพราะมันไม่ทันครับ มันเป็นชุดเดียวกัน แต่การเจริญเติบโตที่ไม่เท่ากันครับ ตรงนี้คือหลุมที่ผมล้อมไป ก็กว้างสักหน่อยเนาะ ก็ทำคนเดียวครับ ทำเรื่อยๆ ซึ่งถ้าเราทำแปลงใหญ่ๆ เป็นจำนวน 10 ไร่ 20 ไร่ก็ต้องมีตัวช่วยหลายคนครับ เนี่ยครับ หลุมที่ผมล้อมไป ส่วนต้นใหญ่พวกนี้ คงหมดสิทธิ์แล้วครับ ซึ่งการล้อมไปลงหลุมเราต้องใช้ แรงงานเยอะครับ แล้วก็ตุ้มดินที่เรา ล้อมไปมันจะใหญ่ นะ มันก็ไม่คุ้มค่าครับ ซึ่งเราหาต้นทุเรียนพื้นบ้านของฤดูกาลที่แล้วดีกว่า ถ้าเป็น ในลักษณะอย่างนี้ ก็น่าจะโอเคอยู่นะ ถ้าล้อม แต่ว่ามันก็ต้องล้อมใหญ่อยู่ดีครับ ครับ ก็พาเพื่อนมาชม ชุดแรกที่ผมมาลงครับ 15 ต้น ยอดก็เดินแล้วนะฮะ ตรงนี้ผมทำการขุด เป็นร่องครับ เพื่อจะลงท่อ ผมคาดว่าจะลงท่อ PE ครับ ขนาดประมาณ 25 มิลก็น่าจะพอนะฮะ แล้วก็ทำการติดหัว มินิสปริงเกอร์ เป็นหัวฟู่ครับ โอ้ยอดเดินสวยครับ ยอดเดินแล้วครับ หญ้าก็เริ่มขึ้นนะ ทำคนเดียวครับ ทำเรื่อยๆครับ เราไม่ต้องรีบร้อน เพราะว่าการรีบร้อนมันก็ ไม่ใช่ว่าเป็นผลดี ในบางครั้งครับ ตรงนี้เป็นสุดแถวเลยครับ สุดแถวที่ติดกับยางพารา ผมก็จะเว้นพื้นที่ไว้ประมาณสัก 6-7 เมตร ต้นนี้สวยเลยครับ ผมอ่อยปุ๋ยไปแล้วเนาะ นี่ครับ ยอดมันก็เริ่มเดินเลย พอเปลี่ยนพื้นที่ใหม่ ส่วนร่องกลางนี้ก็ลงตะไคร้ไว้ก่อนครับ เดี๋ยวคาดว่าจะเอากล้วยไข่ครับ ซึ่งผลผลิตมันให้เร็วกว่ากล้วยชนิดอื่น ไม่ว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหอมทอง ตอนนี้ก็ มาทำเกี่ยวกับระบบน้ำไปก่อน เนี่ยครับเป็นร่อง ซึ่ง ถ้าเราช้าแล้วเกิดมันแรงขึ้นมาเราจะขุดยากครับ การใช้ เครื่องจักรในการลงพื้นที่มันก็ต้องมีค่าใช้จ่าย ซึ่ง เราต้องประเมินว่า เราทำสวน โดยที่ให้ค่าใช้จ่ายมันน้อยที่สุดครับ ซึ่งต้นพันธุ์พื้นบ้านก็ไม่แทบไม่ต้องลงทุนนะฮะ ซึ่งเราใช้แรงในการล้อมแค่นั้นเอง ไม่ต้องไปซื้อพันธุ์ จากแปลงของเขาต้นหนึ่งเป็น100 200 300เราประหยัดไปได้เยอะครับ ก็งบประมาณส่วนใหญ่ ไปอยู่กับการต่อระบบน้ำเนาะซึ่งเราถ้าไม่ใช้ระบบน้ำก็ได้ครับให้เทวดาเลี้ยง แต่ว่าในช่วงที่มันต้นใหญ่กลัวน้ำจะไม่พอครับ ก็เลยต้องทำระบบน้ำไว้ ดูครับต้นก้านยาวของผม ปีนี้เต็มต้นเลยนะฮะ น่าจะอยู่ราวๆสัก 40-50 ลูก ก็น่าจะได้อยู่ซึ่งกิ่งมันก็ไม่เยอะครับซึ่งตอนแรกมันติดกับ ยางพารามันก็ หาแสงไปเรื่อยครับ เนี่ยครับติดกับต้นหมอนทองอีกต้นหนึ่งก็ได้สัก 20-30 ลูก โอเคครับคลิปนี้ยาวไปสักหน่อยครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับ ก็โซนข้างล่างเรียบร้อยแล้วเนาะ ขอบคุณในการติดตามรับชมอีกครั้งครับขอบคุณครับ